ประเทศไทยได้นายกนะฮะรัฐมนตรีคนที่32แล้วนะ เดิมนี้ก็ เสียง โหวตสองฝ่ายนะประมาณนี้นะ ท่านชัยเกษมนี่ได้เสียงสนับสนุน206ก็คือเสียง มีเสียงที่แยกออกมาจากท่านนะคือพรรครวมไทยสร้างชาติกลุ่มของคุณสุชาตินะ ประมาณ16คนนะแยกออกมาก่อนเลยพอแยกออกมาก่อนนี่เป็นจุดสำคัญเลยเพราะว่าเสียง ของรัฐบาลเพื่อไทยจะ ไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะฮะของรัฐสภา กึ่งหนึ่งของรัฐสภาในปัจจุบันในขณะนี้ใน เดือน29 สิงหา 68ที่นายกแพทองธารถูก ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะพ้นหน้าที่เนี่ยนะก็247นะเสียงจาก492นะทั้งรัฐสภามี492 247คือกึ่งหนึ่งของรัฐสภานะ นายกคนใหม่จะต้องมีเสียงสนับสนุน ในการโหวตครั้งแรกเนี่ยโหวตนายกเนี่ย247ถึงแม้หลังจากนั้นจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ตามนะฮะ แต่ตอนโหวตเนี่ยต้องได้มากกว่า247เสียงนะฮะ ถึงวันโหวตจริงเนี่ยวันที่5กันยา68เนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่า อนุทินเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย ชาญวีรกุลนะฮะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ได้คะแนนสนับสนุนถึง311เสียงนะฮะมาจาก รวมไทยสร้างชาตินี้เดิมก็มากลุ่มเดียวปัจจุบัน วันโหวตนี้ก็มาทั้งพรรคเลยนะ33ท่านนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็พรรคการเมืองเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองนะฮะแต่ว่าในพรรคเนี่ยก็จะมีกลุ่มทางการเมืองด้วย อาจจะมีหลายกลุ่มอย่างน้อย2กลุ่มเนี่ยกลุ่มทางการเมืองเนี่ยก็จะแยกมาสนับสนุนต่างจากพรรค ก็ได้นะฮะแต่ว่าในกฎหมายพรรคเนี่ยต้องได้การเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องผ่าน มติ การ กรรมการบริหารพรรคนะฮะ แต่เขาส่วนใหญ่ก็เขาอาจจะไม่ได้เป็นเองนะฮะแต่ปัจจุบันนี้มาทั้งพรรคแล้วรวมไทยสร้างชาติก็เสนอรัฐมนตรีได้คนที่มาก่อนก็ได้รัฐมนตรีนะ ก็คือปัจจุบัน ท่านอนุทินเนี่ยเป็นนายกคนที่32ของประเทศไทยแล้วนะฮะคนที่32คนหลังๆเนี่ยจะอยู่ไม่นานนะฮะคน30นะฮะ31นะ คุณเศรษฐานะฮะนายกอุ๊งอิ๊งนะอยู่คนละปีนะฮะ หลังจากพลเอกประยุทธ์นี่อยู่มา 8-9 ปีนะฮะ เดี๋ยวมารอรู้ว่าท่านอนุทินจะอยู่ได้นานไหมแต่ว่าตาม MOA ของเขาเนี่ยอยู่ได้แค่4 เดือนหลังจากนั้นต้องจัดการเลือกตั้งนะ มาดู นายกที่อยู่นานที่สุดของประเทศไทยเนี่ยมีจอมพลป.อยู่ถึง15 ปีนะฮะ จอมพลถนอม จอมพลถนอมนะ9 ปี พลเอกเปรม8 ปีนะฮะแล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็8 ปี แล้วก็มาที่ชวนหลีกภัยก็ถึง6 ปีด้วยกันนะ ปัจจุบันนายกอยู่ไม่ค่อยนานที่อาจารย์บอกไปแล้วนะก็ ท่านที่อยู่นานเนี่ยก็อยู่จอมพลปนะหลังจาก2475เนี่ยท่านเป็น ผู้ทำปฏิวัติด้วย2475นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากครม.ของอนุทิน1เนี่ย สูตรที่ว่า กลุ่ม ท่านรัฐมนตรีที่เป็นทุกรัฐมนตรีเนี่ยต่อเนื่องมาเนี่ย ก็จะหยุดชะงักแล้วนะจะเว้นวรรคแล้วท่านสมศักดิ์นะฮะเทพสุทินนะท่าน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะแล้วก็ท่าน ท็อปวราวุฒิศิลปะอาชานะเว้นวรรคละ คุณอนุทินนี่ก็เป็นทุก รัฐบาลนะแต่ว่าออกมาตั้งรัฐบาลเอง ก็เลยเว้นวรรคท่านที่เป็นต่อเนื่องมานะฮะทางรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลก็เชิญ รัฐมนตรีจาก คนนอกนะที่เป็นเทคโนแครตนะเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยมาหลายท่านเหมือนกัน มาดูสถาบันที่นายกจบนี่ก็ ทหารนี่มากที่สุดเลยนะแล้วก็13ท่านนะทหาร ทางของ รองลงมาก็คือธรรมศาสตร์นะฮะโดยเฉพาะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นายชวนนะ นายชวนแล้วก็ นายชวนหลีกภัยแล้วก็สมัครสุนทรเวชนะฮะจากธรรมศาสตร์นะ แล้วก็มี จากที่อื่นๆนะ ก็คือทหารนี่เยอะสุดแล้วก็ปัจจุบันท่านอนุทินเนี่ยจบป.ตรีวิศวกรรมจากมหาวิทยาลัยออฟสตาร์นะสหรัฐอเมริกา เขาดูที่ป.ตรีนะนายกจบที่ไหนเนี่ยเขาดูที่ป.ตรีเป็นหลักนะฮะ ท่านอนุทินก็รับโปรดเกล้าไว้ วันที่7นะฮะวันที่7สิงหากันยายนนะช่วงเช้าๆ 11 โมงนะฮะ นโยบายเร่งด่วนของท่านมีอะไรบ้างเศรษฐกิจความมั่นคงภัยธรรมชาติภัยสังคมนะ